ตรงนี้จะเป็นประตูบานเปิดนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นไม้นะครับได้รื้อไม้ออกแล้ว แล้วก็เปลี่ยนเป็น ประตู UPVC นะฮะคลิกซ้ายขวานะก็จะเป็น casement door นะครับเป็นประตูบานเปิดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ เป็นบานเปิด ตรงนี้จะเป็น หน้าต่างบานสไลด์นะครับผม ตรงนี้จะเป็น ประตู บานเปิดแบบสไลด์นะครับคลิกซ้ายขวานะครับแล้วเลื่อนตรงกลางนะครับผมอันนี้จะเป็นประตู อันนี้จะเป็นหน้าต่างนะครับผมคลิกซ้ายขวานะครับแล้วเลื่อนตรงกลางเหมือนกัน ซึ่งเราเปลี่ยนจากไม้เป็น UPVC เรียบร้อยนะครับ นี้ประตูนี้จะเป็นประตูบานเปิดนะครับผม จะเป็นลูกฟักนะครับ ก็เปลี่ยนจากไม้เป็น UPVC เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น หน้าต่างนะครับแบบสไลด์ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานใหญ่นะครับ คลิกซ้ายขวาแล้วเปิดสไลด์ตรงกลางนะครับ นี่เป็นประตูนะครับ เอ๊ะหน้าต่างนะครับผม เป็นหน้าต่างคลิกซ้ายขวา อันนี้ก็จะเป็น กระจกนะบานฟิก สองบานใหญ่เลย อันนี้คือลูกลูกค้าเลือกใช้กระจก เป็น sky blue นะ sky blue tinted glass ออกจะเป็นสีฟ้าครามนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บานกระทุ้งนะ ห้องน้ำอันเดิมเป็นอลูมิเนียมนะอันนี้เปลี่ยนเป็น UPVC อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับคลิกซ้ายขวาเหมือนกัน แล้วก็เปิดสไลด์ตรงกลาง ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะ เป็น sky blue tinted glass นะครับผม